สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ขอเลิกกินทันที ลูกค้าซื้อจ้อปูไส้ทะลัก เห็นสิ่งที่ใช้รัด ประกาศเลิกกินทันที อาจารย์เจต ดร.เจษฎา เด่นดวงบริพันธ์ อาจารย์ประจำภาควิชาชีววิทยา คณะวิทยาศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย โพสต์ข้อความในหัวข้อ อาหารที่มัดด้วยเชือกพลาสติก ควรเปลี่ยนเป็นเชือกธรรมดาครับ อาจารย์เจต ดร.เจษฎา เด่นดวงบริพันธ์ได้ระบุข้อความว่า อาหารที่มัดด้วยเชือกพลาสติก ควรเปลี่ยนเป็นเชือกธรรมดาครับ ไปเจอคลิป TikTok อันนี้มา นับว่าเป็นเรื่องดีเลยครับ คือเป็นของร้านที่ทำจ้อปูไส้ทะลักขาย ซึ่งก่อนหน้านี้เขาใช้เชือกฟาง ซึ่งก็ทำจากพลาสติกย้อมสี มามัดจ้อปูก่อนเอาไปนึ่ง และลูกค้าก็มาคอมเมนต์ว่าเจอเชือกฟาง เลิกอยากกินทันที ทางแม่ค้าที่ร้านเลยเปลี่ยนไปใช้เชือกธรรมดา ผูกมัดแทน ได้รับเสียงชื่นชมจากลูกค้าอย่างมากเลยครับ ซึ่งการเอาเชือกพลาสติกมารัดอาหารก่อนไปให้ความร้อนนั้น ผมเคยเตือนเอาไว้แล้วว่าไม่ควรทำ ตอนที่โพสต์เกี่ยวกับเรื่องไม่ควรเอาหนังยางวงมารัดผักต้มครับ ดังนั้นก็หวังว่าร้านอาหารอื่นๆน่าจะเอามาเป็นแบบอย่างนะครับ เอาบทความเก่าเรื่องหนังยางวงรัดผักต้มมารีโพสต์ให้อ่านกันครับ บทความเก่าล่าสุดทางด้านอาจารย์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์ได้ออกมาเปิดเผย และเตือนเกี่ยวกับการใช้หนังยางรัดผักต้ม แล้วลงไปต้ม ลงไปลวก อันตรายอาจจะเกิดโรคร้าย โดยได้โพสต์ระบุว่าไม่ควรเอาหนังยางวงมารัดอาหารลงไปต้ม ได้รับคำถามมาจากนักข่าวช่อง PPTV ว่าที่มีคำเตือนเกี่ยวกับการห้ามเอาหนังยางวงมารัดผัก รัดอาหารลงไปต้มในน้ำเดือด เช่น พวกผักต้มขายคู่กับน้ำพริกตามตลาดนัดเนี่ย มันอันตรายจริงใช่ไหม คำตอบก็คือจริงครับ ในหนังยางวงมีสารเคมีอันตรายที่เป็นอันตรายต่อร่างกายได้อยู่หลายชนิด จึงไม่ควรเอาไปต้มให้โดนความร้อนโดยตรง แม้ว่าจะมีปริมาณน้อยก็ตามครับ โดยเรื่องนี้อาจารย์ออส รศ.ดร.วีรชัย พุทธวงศ์ อาจารย์และนักวิชาการสาขาเคมีอินทรีย์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ได้เคยอธิบายไว้ในรายการข่าวเที่ยงช่องวัน ว่าหนังยางวงนั้นทำจากยางพารา แล้วบดอัดผสมกับสารเคมีหลายชนิด เช่น พวกซัลเฟอร์กำมะถัน เพื่อทำให้หนังยางมีความเหนียวและทนทาน แต่เมื่อถูกความร้อนมากกว่า 100 องศาเซลเซียส เช่น ในน้ำต้มเดือด จะทำให้สารเคมีในหนังยางปนเปื้อนมากับอาหารได้ หากกินเข้าไปจำนวนมาก หรือมีการสะสมอยู่ในร่างกายเป็นเวลานาน จะเสี่ยงทำให้เกิดอันตรายต่อสุขภาพในระยะยาวได้ เช่น เสี่ยงต่อโรคมะเร็ง สอดคล้องกับที่เพจเคมีฟิสิกส์ของสิ่งทออาหารและของรอบตัวได้เคยอธิบายไว้โดยละเอียดสรุปได้ดังนี้ หนังยางทำจากยางพาราธรรมชาติ แต่ก็มีสารเติมแต่งที่อาจก่อให้เกิดอันตรายได้ ถ้าสัมผัสกับอาหารที่ได้รับความร้อนโดยตรง ในกระบวนการผลิตนั้นจะมียางก้อนที่ได้จากต้นยางพารา แล้วใช้สารเคมีอื่นมาทำการเชื่อมขวาง เพื่อให้ใช้งานได้ในอุณหภูมิที่กว้างมากขึ้น และมีสมบัติเชิงกลที่ดีขึ้น การคอสลิงยางพารา หรือที่มีชื่อเฉพาะว่าการวัลคาไนซ์มักใช้กำมะถันเป็นตัวเชื่อมขวางทำให้มีความยืดหยุ่นที่ดีจากพันธะไดฟอสไฟต์ หรือพันธะโพลีฟอสไฟต์นอกจากจะใช้กำมะถันแล้ว ยังมีการใช้สารกระตุ้น และสารเร่งปฏิกิริยาได้แก่ซิงค์ออกไซด์ สารประกอบไดไทโอคาร์บาเมต ไทอาโซ และไทยูแรม ไขมันในสารอาหารและความร้อนจากการประกอบอาหาร สามารถทำละลายสารต่างๆเหล่านี้ให้ออกมาปนเปื้อนในอาหารได้ง่าย จึงควรต้องแกะหนังยางออกจากอาหารก่อนที่จะนำไปประกอบอาหาร ไม่ให้หนังยางสัมผัสกับอาหารที่มีความร้อนโดยตรง ปลอพวกเชือกฟางจริงๆทำจากพลาสติกผสมสีครับ สารเคมีต่างๆ ก็มีสิทธิ์ที่จะละลายออกมาด้วยน้ำและไขมันร้อนๆได้ จึงไม่ควรเอามารัดอาหารลงไปต้มไปทอด เช่นกันครับ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิวขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ